เปิดตัว New Arrival นะครับ รุ่นนี้ชื่อรุ่น VENICE อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับเป๋าได้สามารถที่จะเปิดหยิบของได้แบบนี้นะครับ ใส่แล็ปท็อปขนาด 15.6 นิ้วได้ ใส่แท็บเล็ตนะครับขนาด 12 นิ้วได้นะครับ ข้างในก็ยังมีช่องซิปนะครับ มีช่องใส่ของต่างๆ อีกด้วย สามารถที่จะเปิดซิปเนี่ยช่องข้างหน้าแล้วทะลุไปช่องหลักข้างในได้อีกด้วยนะครับ คันชักนะครับเป็นแบบ multiple stop นะครับ นี่สามารถอยู่ตรงไหนก็ได้ ฐานคันชักยังมี tag name อีกด้วย หูจับ 2 ตัวนะครับ เป็นโพลีเอสเตอร์เสริมความนุ่มนะครับทำให้ถือสบายมากขึ้นนะครับ TSA lock นะครับ มี 2 จุดนะครับ แยกกันด้านหน้ากับช่องหลักนะครับ และด้านในนะครับนี่ครับก็จะทำเป็นแบบซิปรอบแบบนี้ทั้งสองฝั่งนะครับ ส่วนล้อนะครับนี่เป็นล้อคู่นะครับ4ล้อหมุนได้ 360 องศา มีด้วยกันทั้งหมด 3 สีดำเงิน และแชมเปญนะครับแล้วก็มีด้วยกันทั้งหมด 3 ไซส์ 22 นิ้ว 26 นิ้ว และ 30 นิ้วสำหรับใครนะครับที่มองหากระเป๋าเดินทางลองไปหาดูรุ่น VENICE ได้ใน myescapebag ครับ